สวัสดีค่ะ มา รับประทาน มาม่านะคะมาม่าวันนี้ค่ะ มาม่านะคะ แป๊บหนึ่งค่ะ ว่าเป็นอย่างดอกเนาะยามเมื่อคืน มาม่าปั้วมันลงไปพี่น้อง สังหารโหดมันลงไป ได้ปลาร้ามาพี่น้องเมื่อนี้ ได้ปลาร้ามาแล้วนะคะปีรอบนี้จะไม่แจกใครกินแล้วทรมานมาก ทรมานสัวปลาแดกสิเขา สัวปลาแดกสิมาได้รอเป็น จักว่าจักเดือน ปลาร้ายายนี้ปลาร้าข่อยเสียบเด้อพี่น้องเอ้ย ปลาร้านางเอกอร่อยมากนะเจ้าค่ะพริกขั่ว กุ้งใส่เข้าไป สตอ ปลาร้ายายนีแซ่บอร่อยที่สุดในสามโลกหาปลาร้าใครกินก็ไม่อร่อยเหมือนปลาแดกแม่ยายณีสิบอกให้ นะคะ รอดูสิวบนหน้าผาก เอาผู้หญิงมันก็ต้องไปกับความสวย เราดูสิวบนหน้าผาก นะคะ อืมรอยดำๆด่างๆมันสิเป็นจังใดเดี๋ยวอีกสามวันดิฉันจะมารายงานผลให้ดู เดี๋ยวดิฉันจะจัดเมนูนะสิจัดสุดฝ่าให้พี่น้อง เฮ้ย พริก อืม วะ อืม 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 ขายมาครับ
มามากิน อืมเผ็ดไหม
อืม นิดหน่อย
ไม่อยากชิม
ได้ แสบตายเลยลูก
เหรอ
แสบท้องไหม โน น้องนา ชงโกโก้ให้หมาม่าหน่อย หมาม่าอยากกิน โกโก้อร่อย กินไงก็ไม่อ้วนโกโก้กับกาแฟ ก่อนนอนกินดิฉันยังกินก่อนนอนเลยเนี่ยอร่อยโกโก้ ชงโกโก้ให้แม่หน่อยนะคะ แก้โควิดค่ะ เผ็ดมาก อยากทานโกโก้ ทานโกโก้ก่อนนะคะแป๊บนึงค่ะ เผ็ดมากค่ะ ไปแล้วนะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะอยากได้อะไรฝากกดติดตามไว้เดี๋ยวจัดโปรโมชั่นเด็ดๆให้ เอาราคาถูกๆบ๊ายบายจุบจุบจับจับจุบจุบเผ็ดจ้ะเผ็ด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 